สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 470 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวสายเติมไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้จะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นชุดสายเติมตึงๆนะครับบอกเลยชุดนี้หล่อมากนะครับผมยิงกามขาวนี่โอ้โหหล่อจัดนะครับทุกคนเห็นแล้วแบบเจ็บจี๊ดเลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ไปแบบเล่นแกนเช่นเคยนะครับผมตึงๆนะครับเป็นแกนบัคนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็นอาซุจิคารุดะนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ rank Grand นะครับแต้ม 6,675 นั่นเองก็ตอนนี้เป็น rank Grand บัคนะครับก็บัคเป็น master เนาะเพราะว่ามันเป็น ID ติดดำนั่นเองนะครับทุกคนและก็ครับผมสำหรับวันนี้เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับเป็นทรงผมบาวันหน้ากากไฟครับแล้วก็จะเป็นกล้ามขาวแล้วก็ครับจะเป็นกางเกงสีขาวนะครับผมแล้วก็จะเป็นเท้าเปล่านะครับทุกคนตามนี้เลยแล้วก็สำหรับวันนี้ท่าทางที่จะเอาไปก็มีตามนี้นะครับท่าปักธงนะครับผม หลักๆก็เอาแบบว่าท่าที่แบบตึงๆไปทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็เป็นท่าถ่ายแรงครับ แล้วก็เป็นท่านี้เลยนะครับ rank master ของ 4v4 นะครับทุกคนแล้วก็ครับจะเป็นท่าลูกซอง แล้วก็ท่าฟาร์มัสนะครับ แล้วก็ครับผมต่อไปก็ท่า M4A1 แล้วก็ท่าทอมสันครับผมนี่หล่อเท่จัดนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยท่าหล่อๆเท่ๆ AN94 นะครับผมหล่อเท่จัดครับผมท่านี้ก็สำหรับท่าทางที่จะเอาไปก็มีตามนี้เลยและก็ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปสุ่มแชทโลกปักธงกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีเฮียอะไรมึงไอสัตว์เข้ามาอย่างไรเนี่ย
มาจากแชทโลกครับพี่ชายเฮ้ยเล่นด้วยได้ปะครับเนี่ย
ทำไมให้เล่นครับทำตัวเออเกินครับมึงอะ
เอ้าผมยังไงนะครับพี่
อยู่ๆเข้ามาบอกหวัสดีครับพี่จะปัญญาอ่อนไอ้เฮีย
เอ้า ก็แบบว่าเข้ามาก็ต้องทักทายกันก่อนดิเฮ้ยแล้วมาด่าผมไหมเนี่ย
เออ ทักทายปกติไม่ได้หรือไงวันดีครับปัญญาอ่อนมึงอะหยุดทำตัวปัญญาอ่อนได้แล้ว
เอาปากแซบนะเราเฮ้ยทำไมปากแซบจังอะครับเนี่ย
แล้วทำไมเปล่ามีปัญหาอะไรเปล่าข้องใจกันหนึ่งหนึ่งได้
เย็ดเคเอาว่ะเข้ามาท้า1-1เฉยอย่างตึงอย่างตึงเฮ้ยเดี๋ยวนะผู้สาวคนนี้ใครเนี่ยเบบี้โมจิเนี่ย
แฟนกูเองครับ
เฮ้ยแฟนพี่จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
กูจะโกหกทำเฮียอะไรล่ะไอ้เด็กเออปัญญาอ่อนเล่นเกม
จริงปะเนี่ย เฮ้ยบอกให้เขาเปิดไมค์หน่อยดิ
ทำตัวโง่อีก
เฮ้ยเดี๋ยวนะบอกให้เขาเปิดไมค์หน่อยดิ
เขาไม่คุยกับเสียสวะครับ
เช็ดเค
เขาไม่คุยกับเสียสวะอย่างมึงหรอก
เช็ดเค เจ็บจี๊ดนะครับเนี่ยเจ็บจี๊ดเลยนะครับเนี่ย
<laughs> อยู่แล้วไอ้น้อง
โอ้โหเจ็บจี๊ดว่ะเจ็บจี๊ดว่ะแล้วพี่ชายคนไหนครับเนี่ย
คนนี้แหละหัวแดงๆอ่ะมีตากระดูครับกดท่าอะไรปัญญาอ่อนมึงอ่ะ
เยส เฮ้ยโทษทีพี่ชายพอดีแบบว่าไมค์ผมไม่กับพี่เว้ยเล่นบนคอมโทษที
ไปบนคอมแล้วมันไม่ขึ้นคอมมึงเล่นบายพาสเป็นเนี่ยไอ้พวกทำผิดกฎเกม
เยสเคลองใบพัดเฮ้ยพี่ชายเมื่อกี้แฟนพี่เขาให้หัวใจผมเว้ยพี่
เขาให้มึงเฮี้ยเขาให้กูครับอย่าปัญญาอ่อน
เอ้าเดี๋ยวนะเขาอยู่ข้างๆผมเขายืนข้างๆผมอ่ะเขาต้องให้ผมซี่
เขายืนข้างกูครับมุมมองมึงมันเอ๋อ
ข้างผมครับพี่ชายเอ้าก็มุมมองผมอ่ะแฟนพี่เขาอยู่กับผมอ่ะ
ข้างกูครับ เลยมุมมองกูกับมึงมันคนละอย่างกันครับ
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
คนมันคนเรามันคนละชั้นนะโทษทีมึงมันชั้นต่
ใช่ยะเปล่าเยฉันต่ำว่ะเอ้ยเอาเรื่องให้พี่สูงส่งตายห่าแล้วนะ
ำกูไม่ได้สูงส่งหรอกแต่แค่กูไม่เหยียดคนเหมือนมึง
เอ้ยเดี๋ยวนะใครเหยียดใครเหยียดใครเหยียดเดี๋ยวพี่ชายมึงทบทวนตรรกะตัวเองอีกทีนึงไอชิบหายใครเหยียดใครเหยียด
ไม่ฟังหรอกกูเห็นมึงมาบ่อยแล้วหลายครั้งแล้วเสียงมึงคุ้นๆอ่ะ
จริงปะเนี่ยจริงไม่ได้เฮ้ยแต่ว่าแบบใครเหยียดอ่ะผมอยากรู้อ่ะพี่มาด่าผมไม่ใช่หรอ
มันก็มีแค่มึงนั่นแหละกูก็ด่ามึงคนเดียวมึงคุยกับกูคนเดียวให้กูด่าใครอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยพี่ชายพี่มีแบบท่า skin ปืนแบบผมบ้างปะเนี่ยมีบ้างปะเนี่ย
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่เคยเติมเกมอะไรปัญญาอ่อนเนี่ย
จริงปะเนี่ยอุ้ยแต่ว่าแฟนพี่เขาชอบคนสายเติมมาดิ
เขาไม่เคยพูดครับมึงไม่ต้องฟัง
จริงปะเนี่ยเอ้ยแต่ผมรู้นะผมรู้นะแบบเขาให้หัวใจผมรัวๆเลยอ่ะนี่เขา add เพื่อนผมมาด้วยนะแฟนพี่เนี่ย
กูไม่เชื่อมึงครับมึงมันปัญญาอ่อน
เอาจริงจังเขา add เพื่อนผมมาแล้วเนี่ย
เขาไม่เคยแอดใครหรอก
จริงเปล่าจริงเปล่า
มีแค่มึงคนเดียวที่มโนไปเองว่าเขารักอ่ะ
เยสเค เฮ้ยพี่ทำใจไม่ได้ปะเนี่ยเขา add เพื่อนมาเนี่ย
เนี่ยเขายังบอกอยู่เลยว่ามึงแบดกูแบดมึงตอนไหนเนี่ยเขายังบอกอยู่เลยเนี่ยมึงมันมโนไงมึงมันขี้มโน
ผมไปเป็นชู้เนี่ย <laughs> หยอกเล่นเฉยๆไงหยอกเล่นหยอกเล่นแหมเห็นปากดีไงเห็นปากดีเกินอ่ะฝีมือเก่งเหมือนปากปะครับเนี่ย
โทษทีฝีมือกูเก่งมันปากอยู่แล้วครับน้อง
อุ้ยจริงเปล่าจริงเปล่า จริงหรือเปล่าครับเนี่ยฮัลโหล
จริงแน่นอนแป๊บนึงกูขอเวลาขอกินน้ำขิงเพื่อมาด่ามึงก่อน
เยสเคร้องกินน้ำขิงว่ะ มาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าแม่งเลยละกันนะครับผมแม่งปากดีจัดอ่ะยืนอยู่กับเมียแต่แม่งปากดีมาด่าผมเฉยอ่ะโอ้โหอย่างท้อเลยเดี๋ยวแกล้งแบบว่าท้า1-1มันด้วยดีกว่านะครับทุกคนแบบท้า1-1แพ้เสียเมียอะไรเงี้ยอย่างชอบเลยมาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าเลยละกันอุ้ยเดี๋ยวนะเขาพิมพ์ว่าที่รักเอามันออกไปเฉย เฮ้ยเจ็บจี๊ดมาทุกคนปักธงอัดหน้าเลยละกันนะครับผมมาครับ1 2 3เดี๋ยวเปิดไมค์คุยกับมันดีกว่านะครับทุกคน ฮัลโหลครับพี่ทรายผมตึงปะครับพี่
มึงแค่ธงไงเฮียมึงเชื่อมึงหล่อมากมั้ง
หล่อครับพี่ผมไม่โคตรหล่อโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายเลยครับผม
เงียบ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 ปากครับเงียบปากเงียบปากวันหนึ่งกูขอเวลาแดกน้ำขิง
เชียร์อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอยู่แรงแกนด้วยเหรอเฮ้ยพวกพี่อยู่แรงแกนกันปะครับเนี่ย
แน่นอนครับน้องไม่เคยแบบ
ไหน ไหนพี่ถ่ายแรงหน่อยดิ
แรงกงแรงแดงอะไร
ไหนพี่ลองถ่ายแรงให้ผมดูสิ
เนี่ย
อยากเห็นแรงแกนอ่ะ
มึงชอบทำให้ตัวกูลำบากอ่ะไอ้เหี้ยรอกูแป๊บหนึ่งแล้วกันมึงอ่ะ
แบบว่ายังไงอ่ะโดนแรงแกนด่าอะไรเงี้ยเออแบบโดนแรงแกนด่าอะไรเงี้ยชอบ
มึงอยู่เงียบๆรอกูก่อนไอ้เหี้ยมึงนิ่งๆ
นิ่งๆทำไมอ่ะผมแบบปากแซบผมปากจ๋านะพี่รู้เปล่า
ไม่หรอกมึงกูหาท่าอยู่ไอ้เหี้ยหาไม่เจอ
เฮ้ยพี่อย่าติดตลกดิเฮ้ยอย่าติดตลกดิเฮ้ยอันนี้พี่ห่วงเมียจนติดตลกปะครับเนี่ย
ปกติกูก็เป็นคนตลกอยู่แล้วมึงเป็นคนจริงจังตลอดเรื่องไงฮะ
เฮ้ยใช่ครับผมจริงจังตลอดครับพี่ผมจริงใจด้วยนะ
โอ้ ปัญญาอ่อนครับกูพูดได้คำเดียวคนอย่างมึงอ่ะ
โอ้โหคำก็ปัญญาอ่อนสองคำก็ปัญญาอ่อนเฮ้ยอันเนี้ยที่บ้านพี่เนี่ยอบรมสั่งสอนบ้างปะเนี่ย
ก็คนรอบข้างกูโดยเฉพาะมึงก็จะเป็นคนปัญญาอ่อน
เอ้าอะไรเนี่ยหลอนอะไรเนี่ยแบบพูดอะไรเนี่ยฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเนี่ย
ในเมื่อมึงเป็นคนจริงจังใช่ปะ
ใช่ครับพี่ชาย
มึงมาหนึ่งแพ้เสียเมียกูดีกว่ามา
ฮะอะไรนะ
เอ้ยอย่าทำตัวหูหนูเหมือนพ่อมันสักทีดิ
อุ้ยอุ้ยเจ็บจี๊ดนะเนี่ยด่าพ่อนี่เจ็บจี๊ดนะเนี่ยอะไรนะแพ้เสียอะไรนะแพ้เสียอะไรนะหนึ่งแพ้เสียอะไรนะ
มึงมาหนึ่งแพ้เสียเมียกับกูครับไอ้หน้าลาบ
เย็ดเคด่ากูหน้าลาบด้วยเช็ด
ถ้ากูจำไม่ผิดมึงก็มีเมียนี่ เสียงมึงคุ้นนะกูจำได้นะ
ไม่มีครับพี่ชาย เฮ้ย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 เดี๋ยวนะเนี่ยผู้หญิงเขาด่ามึงเนี่ยแพ้เสียเมียแม่มึงอ่ะเห็นเมียเป็นของเล่นเหรออุ้ยไอ้ควายโดนเมียด่า
ปกติ ปกติครับกูก็ทำอย่างนี้ทุกคนแหละ
ไปเล่นกับแม่มึงนะไอ้สัตว์อุ้ยเขาไล่มึงไปเล่นกับแม่มึงอ่ะ
เออเล่นกับแม่มึงด้วยอีกคนนึงอะกูจะเล่นตูดแม่มึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บจี๊ดว่ะเฮ้ยเจ็บจี๊ดว่ะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เก่งโจกเจ็บจี๊ดอะไรอย่าทำตัวปัญญาอ่อนครับเหมือนพวกไวรัลอะไรประมาณเนี้ยมันดูเพ้อเจ้อมึงอะมึงก็เพ้อเจ้ออีกคนนึง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนายอันนี้นายแบบเห็นเมียเป็นของเล่นปะเนี่ย
ปกติผมก็ทำอย่างนี้ทุกคนครับ
เยสเค
อย่ามาเสลอครับ
ไอเชี่ยเจ็บจี๊ด โหยเชอ
ส่วนมึงอาจจะมาเล่นหรือเปล่าหยุดเปลี่ยนเรื่องสักที
เฮ้ยน้องโมจิ เล่นเล่นครับพี่ชาย add เพื่อนมาครับผม add เพื่อนมา
มึงก็มามึงก็มามึงจะรับ add กูมึงรับ add กู
ได้ครับพี่ชายเป็นเพื่อนแล้วเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะเฮ้ยน้องโมจิดูดีมันด่าแบบเอ้ยไม่ใช่ดิมันด่าเนี่ยมันแบบเห็นโมจิเป็นของเล่นอ่ะ หล่อมากมั้งไอ้ต๊อดอุ้ยชื่อต๊อดหรอ
เออชื่อเหมือนพ่อมึงนั่นแหละชื่อพ่อชอบชื่อพ่อมึงชื่อต๊อดใช่ปะล่ะ
อุ้ย อุ้ย ไอเชี่ยไอ้ต๊อดไอ้ต๊อด หุยไอ้ต๊อดเฮ้ยต๊อดโอ้โหนายแบบโดนเมียทิ้งอ่ะเฮ้ยนายโดนเมียทิ้งแน่จบเนี้ยบอกเลยจบ1-1กับผมอ่ะนายโดนเมียทิ้งแน่
เฮ้ย ปกติ ปกติกูก็เห็นผู้หญิงมีของเล่นอยู่แล้วครับไม่ต้องพูดกูไม่เคยเสียดาย
อุ้ย เฮ้ยน้องโมจิดูดิมันเห็นเธอเป็นของเล่นอ่ะไอ้เชี่ย
มึงอะหยุดพูดได้แล้วก็ไปสร้างห้องสักทีไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะต๊อดมึงเป็นโรคอะไรปะเนี่ยไอ้เชี่ย
เป็นโรคทิ้งผู้หญิง เพราะกูจะรังแกมึงด้วยไอ้สัส
ไอ้เชี่ย กูคิดว่ากูไม่เข้ามาจะเจออย่างงี้ว่ะต๊อด
มึงก็ไม่ควรเข้ามาอยู่แล้วกูแดกน้ำขิงมาหนึ่งกูจะลาหนึ่งทีหนึ่ง
อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต๊อดเมียมึงบอกว่าอย่างนี้ไว้ต๊อดเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ไปไม่ต้อง1-1เขาก็ไปไอ้เชี่ยอุ้ยจะโดนเมียทิ้งว่ะมึงอ่ะ
โอ้ยต่อให้หนึ่งหนึ่งกูชนะมึงเขาไปเรื่องของเขาอยู่ดีกูไม่ฟังกูไม่สนอะไรอยู่แล้ว
เชี่ยไอ้สัตว์พีคสัตว์ เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูมาเจอเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ต๊อดมึงทำไมเป็นคนอย่างงี้วะต๊อด
พวกกูเป็นคน ชิว
โอ้โหต๊อดเอ้ยต๊อดเอ้ยกูท้อกับโอ้โหกูท้อกับมึงว่ะต๊อดเอ้ย เฮ้ยต๊อดไป
มึงจะเป็นเหี้ยมึงเป็นพ่อชีวิตกูเหรอมึงทงมึงท้อเนี่ย
1-1กันดีกว่าไป เอ้ยเปล่าเปล่าเปล่าครับต๊อดเปล่าครับต๊อดแค่แบบรู้สึกว่าสมเพช
มึงไปมึงไป
ไม่ต๊อดฟังนะ
มึงไปสร้างไป
ฟังนะต๊อดกูแค่แบบรู้สึกสมเพชมึงเฉยๆอะต๊อด อุ้ยอุ้ย
ไม่ฟัง
อุ้ยเดี๋ยวนะเมียมึง add เพื่อนกูมาว่ะต๊อดเขาบอกว่ารับ add ด้วยกูรับ add เลยเนี่ยอ่ะกูรับ add เป็นเพื่อนเขาแล้วเนี่ย
จะ add ก็ add ไปกูก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอยู่แล้ว
เฮ้ยต๊อดเฮ้ยต๊อดไอเชี่ยต๊อด มึงโคตรบ้าเลยว่ะต๊อด
กูต้องสนเปล่าวะ
โอเคต๊อดได้ไปเดี๋ยวไป1-1ดีกว่าต๊อดเดี๋ยวไป 1-1ดีกว่า
มามามึงมามึงมา
ได้ต๊อดโอ้โหท้อกับต๊อดว่ะกูดิกูท้อกับต๊อดเลย
จะออกไปเองหรือจะให้กูเตะ
อุ้ยต๊อดกล้าเตะผมเหรอ
กูกล้ามีปัญหาเปล่า
อ่ะต๊อดลองเตะผมสิต๊อดลองเตะผมสิ
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะ
อะไรเหรอต๊อดอะไรเหรอต๊อดอะไรเหรอต๊อด
พ่อมึงตาย
เอาไอเชี่ยต๊อด เอาทุกคนไอเชี่ยมันด่าพ่อกูเฉย ไอต๊อดเอ้ยทุกคนแต่ว่าผมสงสารผู้หญิงว่าไอเชี่ยเนี่ยแม่ง มันโอ้โหมันทำนิสัยเสียมากเลยนะไอเชี่ยแบบมันบอกว่าผู้หญิงเป็นของเล่นบ้างแบบโอ้โหนู่นนั่นนี่โอ้โหผมท้อเลยว่ะทุกคนโดน EP นี้เข้าไปกูพีคสัตว์เลยอ่ะงงอ่ะ EP นี้แบบโคตรพีคอะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กับไอ้ต๊อดดีกว่านะครับผมบอกเลยผมไม่คิดว่าจะต้องมาเจอคนเลิกกันนะทุกคนเอาจริงจังนะเนี่ยจริงจังไม่คิดนะ โอ้โหท้อเลยครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กับไอ้ต๊อดดีกว่านะครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับซื้อปืนก่อนละกันนะครับผมแล้วก็หมวก2ครับแล้วก็ลูกซองแล้วก็ Desert Eagle นะครับอันนี้ผมสร้างห้องแบบว่าบัตรสร้างห้องสีแดงนะครับทุกคนมันก็เลยได้ห้องแบบนี้มานะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟหัวไอ้ต๊อดดีกว่านะครับ แล้วคือแบบผมงงตรงที่แบบว่ามันมาท้า1-1ผมเสียเมียนี่แหละ ไอเชี่ยโคตรฮาแล้วแบบแฟนมันก็น้อยใจนะทรงนั้นอ่ะ แล้วคือเห็นบอกว่าจบเกมนี้นะทุกคนเห็นว่าจะเลิกอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ เอ้าต๊อดหัวโยกเฉยแอคหน่อยละกัน นี่แอคหน่อยละกัน ผมพาเมียมันมาดูด้วยนะครับทุกคน ไป let's go ซื้อเห็ดก่อนละกันนะครับเห็นไหมแฟนมันกดไอ้ปึ๊ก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 ให้ผมอยู่นะครับทุกคน ผมงงมากเลยอ่ะ เกิดการแบบ โอ้โหเลิกกันเกิดขึ้นในคลิปนี้ผมบอกเลยจริงผมไม่คิดว่าผมจะมาเจออะไรอย่างนี้นะ เลิกกันเฉยอะ ท้อเลยอะ ผมสงสารผู้หญิงด้วยนะทุกคนประเด็นอะ ไหนต๊อดอยู่ไหนต๊อด ต๊อดหัวโยกฮะต๊อดหัวโยกนะนี่ปักธงถ่ายแรงใส่ต๊อดด้วย ผมได้กำลังใจจากเมียชาวบ้านไว้ทุกคน ตอนนี้ น้องโมจิเขาแบบว่า ส่งกำลังใจให้ผมอยู่นะทุกคนตอนนี้แล้วคือแบบผมงงตรงที่แบบว่ามันเอาเมียมาเดิมพันนี่แหละทุกคนมันกล้าพูดคำพวกนี้ออกมาได้ไงวะ แบบโอ้โหคนเป็นแฟนได้ยินตายผมบอกเลยตายตายจริงตายจริง ไป let's go ทุกคน เชคเคต๊อตจะยิงระยะไกลเหรอต๊อต เอาหลอนผมตั้งไว้ว่าไม่ติดเว้ย อุ้ยลากแรงเกิน ยังไงต๊อตยังไงต๊อต ผมมีโคตรชอบชื่อมันเลยชื่อต๊อตอะ เอาเรื่องว่ะต๊อตเอาเรื่องว่ะต๊อต เฮ้ยไม่โดน อุ้ยกระสุนหมด หัวโยกนะต๊อตต๊อตหัวโยกนะ ไปแล้วก็ปักธงถ่ายแรงใส่หน้าให้ทุกคน เฮ้ยเมียมันให้กำลังใจผมรัวๆเลยว่ะตอนเนี้ยอย่างชอบเลยกำลังใจจากเมียชาวบ้านฮะ ทุกๆครั้งที่ผมยิงหัวไอ้ต๊อตได้เนี่ย แฟนมันแบบว่าจะส่งไอ้ตึกๆให้ผมอะทุกคนอย่างฮา ไป let's go let's go เฮ้ยผมซื้อ Woodpecker หน่อยละกันนะครับทุกคนอยากเล่นอะ อยากเล่น Woodpecker นะครับน่ะส่งให้ผมอีกแล้วโอ้โหกำลังใจจากเมียชาวบ้าน กูละท้อ เฮ้ยเดี๋ยวผมบอกก่อนนะผมไม่ผิดนะงานนี้ผมไม่ผิดนะครับทุกคนไอ้ต๊อตทั้งมาด่าผมเองทั้งท้า1-1ผมเองอ่ะ เอ้าต๊อตหัวโยก ต๊อตหัวโยกเฉยต๊อตต๊อต อุ้ยท้อว่ะ ทำไมต๊อตมันกากอย่างนี้วะ ท้อเลยฮะทุกคน นี่ยืนแอคหน่อยละกันยืนแอคหน่อยละกันต๊อตมันไก่เกินไปอ่ะดูดิแฟนมันส่งแบบปึ๊กปึ๊กให้ผมรัวๆเลยเว้ย <laughs> อย่างฮา ฮาจริงผมบอกเลยแต่ก็แบบมีเวแบบเศร้าๆนิดนึงนะครับทุกคน ต๊อตอยู่ไหนต๊อตต๊อต อุ้ยต๊อดเชี่ยต๊อดมันเอาว่ะทุกคน เชี่ยไอต๊อดมันเอาว่ะ เฮ้ยทุกคนต๊อดมันเอาต๊อดมันเอาต๊อดมันเอา เฮ้ยต๊อดมันอย่างเอาเฮ้ยมันยิงผมได้เว้ยทุกคน เฮ้ยตึงไอต๊อดมันตึงว่ะทุกคนไอต๊อดมันแบบโชว์ฟอร์มตึงผมละ เฮ้ยน้องโมจิส่งหัวใจรัวๆหน่อยดิน้อง <laughs> อยากได้แบบกำลังใจจากน้องโมจิอ่ะเขาเงียบไปแล้วอ่ะ เฮ้ยทุกคนน้องโมจิเขาเงียบไปแล้วอ่ะ ไปทุกคนผมจะจริงจังแล้วผมจะไม่ติดเล่นแล้ว ต๊อดอยู่ไหนต๊อดต๊อดอยู่ไหน
Nope. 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 Nope.
เฮ้ยต๊อด ต๊อดท็อปขอโทษที่ ท็อปไปยิงตัวต๊อดนะ อุ้ยท็อปไปยิงตัวต๊อดอีกแล้วอ่ะอุ้ยอีกแล้วอ่ะ ต๊อดพันยารัวๆเลยอ่ะ ต๊อดอย่าพันยานานสิต๊อด เฮ้ยต๊อดไม่ตายได้ไงอ่ะ ต๊อดหัวโยกนะต๊อดต๊อดหัวโยกนะ ซ้ำศพซ้ำศพ จัดให้นะแทนน้องโมจินะครับผมพี่ท็อปจัดให้โอเคทุกคน รอบสุดท้ายนะครับผมสร้างห้องแค่6 win นะครับทุกคนขี้เกียจเล่นนะฮะ ไป let's go ครับผม6 win ก็แบบว่า รู้ผลแล้วอะว่ามันจะเป็นยังไงอะ ไปครับผมไปครับไปครับ ไปทุกคน let's go ครับผม อยู่ไหนต๊อดต๊อดอยู่ไหนต๊อด
ปัง
อ้าวต๊อดหัวโยกเฉยต๊อดโอ้โหต๊อดแพ้ท็อปได้ไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะต๊อดแพ้ท็อปได้ไงอ่ะ ท็อปงงนะครับเนี่ย งงจริงโอ้โหปิดไปด้วยสกอร์สวยๆนะครับทุกคน6 kill นะฮะ damage ก็ 1,851 นะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราออกไปคุยกับต๊อดหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับผมไปครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับผมขอชวนไอ้ต๊อดกับน้องโมจิเข้ามาก่อนละกันนะครับทุกคนบอกเลยงานนี้พีคแน่นอนนะครับผมชวนน้องโมจิก่อนละกันนะครับแล้วก็ไอ้ต๊อดอยู่ไหนไอ้ต๊อดอ้าวอยู่นี่นี่ว่ะไอ้ต๊อดเชดโมจิให้หัวใจกูด้วยเฮ้ยตึงเกินปุยมุ้ย อ้าวไอ้ต๊อดมาแล้วนะครับทุกคนไอ้ต๊อดมาแล้วเปิดไมค์คุยกับต๊อดดีกว่านะครับ ฮัลโหลครับต๊อดผมชนะ
เออเออเรื่องมึงเก่งโอเคกูยอมรับแล้วกัน
ครับต๊อดครับต๊อดเฮ้ยแล้วว่าแต่เมียนายนี่ยังไงอ่ะ
จะเอาก็เอาไปกูไม่สนใจอยู่แล้ว
เย็ดเคเฮ้ยเดี๋ยวเขาพิมพ์บอกว่านายไปตายซะเพราะผัวเก่าเนี่ย
ไม่ต้องมาแช่งกูหรอกทุกวันนี้กูตายอยู่แล้ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยต๊อด
เออเหมือนมึงอ่ะ
เฮ้ยเหมือนผมได้ไงอ่ะเฮ้ยผมดีกว่านายเยอะเลยนะ
แล้วแต่ครับเรื่องของมึง
เฮ้ยแล้วแบบทำไมต๊อดแบบฝีมือไม่เห็นเก่งเหมือนปากเลยอ่ะต๊อด
เออกูว่าเก่งของกูอยู่อย่างนี้แหละ
จริงปะเนี่ยต๊อดจริงปะเนี่ย
กูแค่อ่อนให้มึงกูแค่ไม่ได้เอาจริง
เฮ้ยจริงเปล่าฝีมือแบบฝีมือต๊อดแบบไม่ได้เก่งเหมือนปากเลยอะปากแบบพูดอย่างเก่งเลยอะแต่ฝีมืออย่างไก่อะต๊อด
เออฝีมือกูไม่มากกว่านี้กูแค่อ่อนให้มึงกูไม่แค่ไม่ต้องการอยู่แล้วผู้หญิงอย่างเงี้ย
เฮ้ยต๊อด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 เดี๋ยวนะแฟนเองบอกว่าวันหลังมึงลองเอาแม่ไปแลกคนอื่นนะเชียดเคเจ็บจี๊ดว่ะต๊อดหุยต๊อด
ไม่สนอยู่แล้ว ก็นั่นแม่กูไม่ใช่มึงครับมึงก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวกูจะไปไหนก็เรื่องของมึง
เฮ้ย ไอ้เฮียต๊อด
กูไม่ใช่เหี้ยกูเป็นคนในสัตว์อย่าทำตัวเหี้ยๆเหมือนมึง
ไอ้ต๊อด โอ้โหตายแล้วตายแล้วกูมาเจอคนเลิกกันเฉยท้อว่ะ
เป็นไงกูตึงไหม
สถานะตอนนี้มึงก็แค่ของเก่าอุ้ยต๊อดมึงแค่ของเก่าอ่ะต๊อด
บอกกูทีกูตึงไหม อุ้ย มึงก็แค่ของที่กูไม่เอา
ไอ้เชี่ยมึงไปทะเลาะกันเองไหมไอ้สัตว์กูไม่อยากเป็นคนกลางเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไม่สนใจอยู่แล้วไม่เป็นไรมึงไม่ผิดมึงไม่ผิดไอ้น้องมึงไม่ผิด
โอ้โหต๊อดกูท้อว่ะกูเกิดมาเพิ่งเคยเจออย่างนี้ว่ะต๊อด
เนี่ยเคยเจอแล้วนี่ไงคือมึงเจอละ
เชี่ยผู้ชายแบบมึงเอาตีนเขี่ยก็หาเจอว่ะต๊อดไอ้เชี่ยเจ็บจี๊ดว่ะต๊อด
เจ มึงเจ็บกูไม่เจ็บไม่เป็นไรไม่ต้องเจ็บแทนกู
เชี่ยต๊อดไอ้สัตว์ต๊อด ไอ้เชี่ย
แต่ก่อนนั้นเนี่ยมึงหยุดปักธงนี้ที่กูเจ็บกูไอ้สัตว์
โคตรเลวอ่ะมึงอ่ะ
เออกูมันเลวกูมันตึงไง กูไม่สนใจกูไม่เคยสนใจผู้หญิงอย่างเงี้ย
โอ้โห
กูไม่สนใจมึงด้วยไอ้เหี้ย
ต๊อดเอ้ยกูไปแล้วต๊อดเอ้ยกูไปแล้ว โอ้โหทุกคนผมแม่งท้อเลยมาเจอแบบคนเลิกกันอ่ะ ไอ้เชี่ยต๊อดแม่งก็แบบนิสัยแบบโอ้โห ช่างมันแล้วกันนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะส่งกำลังใจให้น้องโมจิด้วยนะครับทุกคนผมท้อเลยว่าไอ้เชี่ยต๊อดแบบนิสัยเสียจัดโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็คลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว